สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dandadan นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือจากอนิเมะ Dandadan นะครับหลังจากที่อนิเมะเปิดตัว Dandadan ซีซั่นสองนะครับเขาก็เปิดเกมมือถือให้ได้เล่นกันนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่สามารถเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับเบราว์เซอร์อย่างเช่น Google Chrome หรืออะไรแบบนี้นั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับดูนะว่ามันจะมาในรูปแบบการเล่นแบบไหนนะสามารถ skip ด้านขวาบนได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะแน่นอนเราต้องเล่นพระเอกเซ นี่นะครับแล้วก็ทำการดูนะครับโหลดเร็วนะ อ่า game start นะครับสามารถเปิดปิด music ได้นะนี่แปลงร่างได้ โอเค นี่เฮ้ยมาในแนวแอคชั่นว่ะ นี่ นี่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  คือเกมไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับมันเป็นเกมเอาไว้เล่นแบบชิลๆนะ นี่นี่เป็นเกมลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมครับลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ อ่าโอเคครับ อ่ามันอารมณ์เหมือนเกม Famicom สมัยก่อนจะรู้จักกันไหมเนี่ย <laughs> เออไอเกม Famicom สมัยก่อนนะนะในเครื่องที่มันเป็นเกมแอคชั่นประมาณนี้นะลุยด่านอ่ะเออ อันนี้อันนี้ อันนี้ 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 นี่นี่โอ้โหโดนโดนโดนนี่แน่นี่แน่นี่แน่อันนี้แน่นี่แน่เหมือนมีเวลานับถอยหลังด้วยนะ โอ้โหโดนโอ้โหโดนโอ้โหแปลงร่างแล้วก็สู้ไม่ได้มันเยอะเกินไป นี่ นี่นี่จับทุ่มจับอะไรได้นะนี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มาครับนะหมดเวลาแล้วเป็นยังไง game set นะครับจะบอกว่าเออเล่นเก็บคะแนนเดียวนะ ทีนี้นะครับมันจะปลดล็อกตัวละครใหม่เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ขึ้นมาเนาะคือในรอบแรกได้เล่นพระเอกเนาะเดี๋ยวลองเอาตัวที่สองดูดิ คือน่าจะเป็นอ่าแอคชั่นแบบเก็บคะแนนอะนะ แล้วก็เอ่อใครได้คะแนนมากสุดนะครับแล้วเอาไปขิงกันใน อ่าโซเชียลอะไรประมาณนี้ <coughs> เรามาดูกันนะ แต่เสียงหายไปนิดนึง
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่ไง นี่ไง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  นี่นี่นี่ นี่ นี่ไงนี่ไง ชึบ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  โอเคนี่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 ท่านผู้ชมครับเหลือประมาณสิบกว่าวินะ นี่นี่นี่ คือเป็นเกมชิลๆนะไม่ต้องอะไรมากนะครับมาจากอนิเมะลิขสิทธิ์แท้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ โอเค นี่ครับ เก็บอาวุธก่อน โอเค เกมเซตนะครับ ก็จะมีคะแนนสรุปนะครับ ประมาณนี้ อืม ไม่รู้ว่าปลดล็อกตัวละครใหม่หรือเปล่าเนี่ยปลดปลดล็อกตัวละครใหม่อีกสองตัวเนาะ ก็คือตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้มันใช้อะไรได้นะเรามาดูกันก่อน ดูทีละตัวนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวนี้มันตัวอะไรวะ มนุษย์กางเกงใน หรือว่าผมดูไม่ถึงวะหรือผมลืมมันไปแล้ว นี่ นี่ <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ยเออเหอ นี่ นี่ เฮ้ย ปล่อยพลังได้ด้วยเมื่อกี้ นี่นะ นี่นะ คือกดพยายามกดขึ้น ขึ้น ขึ้นลงลงอะไรแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ ชาร์จได้เหรอ นี่ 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 คือเวลาน้อยไปหน่อยนะ จริงๆจะให้เล่นน่าจะให้เราเล่นแบบเออนานกว่านี้หน่อยหรืออะไรแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห my god นี่นะ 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 นี่ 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 โอ้โห โดน โดน โอ้โห โดน ลุมยำว่ะ โดนลุมยำว่ะ นี่แน่ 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 นี่อีโดนไป เกมเซตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันคะแนนนะ โอ้โห ยังได้ไม่ถึงพันเนาะ คะแนน damage นะ อ่า ดูตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวท้ายสุดแล้วก็ตัวสุดท้าย นี่ ตัวนี้แปลงร่างแล้วเท่มาก หยิบอาวุธได้ด้วยนะ คือจริงๆ น่าจะให้เล่นแบบเออเป็น story เนื้อเรื่องไว้หน่อยนะ อันนี้ให้เก็บคะแนนเฉยๆนะผู้ชมครับ เก็บคะแนนแล้วมาขิงกันอะไรประมาณนี้นะ ก็คือมันเป็นเกมมินิเกมอ่ะที่เขาทำมาต้อนรับอนิเมะซีซั่นสองของ Dandadan นะนะ เออประมาณนั้นนะครับทำเพื่อโปรโมทอนิเมะแหละ เขาก็เลยแบบไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับ เอาใจแฟนๆนิดหน่อย ได้เล่นตัวละครหลักนะครับ เป็นเกมที่เอ่อต้องเล่นผ่านตัวเบราว์เซอร์อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับ ถามว่าดีไหมก็โอเคอยู่ ไม่ได้แย่ แต่ว่าไอตัวไอเนี่ยมันมันเป็น challenge ที่แบบเออให้เวลาในการเล่นน้อยไปหน่อยนะมันหนึ่งนาทีเองอะ่ะ <coughs> เดี๋ยวมันจะมีตัวไหนที่เราเก็บได้เออเก้าเก้าหรือพันบ้างไหม ไม่มีเลยนะ มีตัวโมโมะที่เหมือนจะได้คะแนนเยอะนะครับ ตัวพระเอกเราแบบได้นิดหน่อยนะ ได้นิดหน่อย โอเค เกมเซตนะครับ ทีนี้นะครับก็ได้ประมาณนึงนะครับ ตัวนี้ <coughs> โหได้โคตรน้อยเลยหกร้อยเอง เดี๋ยวลองดูตัวเอกของเราใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับนะ ก็คือตอนนี้ตัวละครเขามีให้เราเล่นสี่ตัวนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเพิ่มตัวละครอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับ มันเป็นเกมเบราว์เซอร์เล็กๆ เป็นแบบมินิเกมนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ เออ <coughs> ต้องเข้าใจด้วยเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบจริงจังมาให้เรา เนี่ย ผมว่าใช้ไม้ยังดีกว่าอีกไหมเนี่ย คือมันต้องเล่นพยายามเล่นยังไงวะให้ได้พันอะ เราก็เล่นไม่ได้นะ โอเค โอ้โห โดนว่ะ โดนว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง มา นี่ นี่ คือเราเล่นได้ประมาณหนึ่งนะ เราคะแนนอาจจะไม่ถึงนะผู้ชมครับ มีไอ้ตัวโมโมะที่ถือกระบองอ่ะ แล้วมันทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้ไม่ไม่รู้จะถึง แปดร้อยหรือเปล่า ไม่ต้องเอาพันนะนะ แปดร้อยจะได้หรือเปล่า พระเอกของเรา โอคารุน ใช่ไหม เออ ใช่สิ นี่ โอ้โห โดน โดนลุสกรรม โอ้โห โอ้โห นี่แน่ โอ้โห นี่ไง นี่ไง โอกาสที่จะได้มาแล้วนะครับ แต่มันเก็บเกรดยังไงไม่รู้นะ ให้มันได้แบบนั้น โอเค มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน โอ้โห ก็ได้เก้าร้อย เก้า เก้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ได้สองดาวนะ เดี๋ยวมาดูตัวละครที่คิดว่าน่าจะได้เยอะที่สุดนะ เมื่อกี้ เก้าร้อยยี่สิบห้า นะท่านผู้ชมครับ เก็บกระบองก่อนเลย แล้วก็ตีมัน ตีตี ตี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 ปากระบองไปโชกโชกเข้าไป เก็บกระบองมาเอาตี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 เอามามามาตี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 โชกไป เก็บกระบองมา ตีโชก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 เก็บกระบองมา โอ้โห โดนกระบองเอ้ย เปิดพลังใส่ไป กระบองมา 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 โชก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 เตะเตะโอ้ยเตะผู้หญิงเหรอเตะผู้หญิงเหรอ <coughs> เหลือยี่สิบห้าวิ มาดูกันนะ ไม่แน่นะทำไปทำมาเอาคารุนผมได้ดีเฉยนะ มันไม่ได้ช่วงท้ายที่มันปล่อยพลังพอดีนะ เออ มันต้องวัดกันนะนะ วัดกันที่ความเร็วในการต่อสู้นะครับ หาจังหวะ เกมมันมีแค่นี้แหละนะครับ ที่เหลือมันก็เอามาขิงกันเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นนัยยะสำคัญ นี่ โอ้โห รุนแรงมีเก็บพลังด้วยเหรอ เราไม่ได้เดินไปไหนเลย โอเค เกมเซตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งนะผู้ชมครับ โอ้ my god พันสามว่ะ คือมันได้ combo set ตอนสุดท้ายนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ